ไปเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วแล้วนะส่งผู้โดยสารเสร็จแล้วนะก็ไปได้เลย
อ่ะ ไปได้เลยทำไมต้องบังคับผมให้ไปได้เลย
ครับผม อ่าแล้วนะจอดทำไมอ่ะ
แล้วผมจอดรถมันเกะกะอะไร
มันไม่มีเหตุจำเป็นต้องจอดเพราะนะส่งผู้โดยสารเสร็จแล้ว
เอาไม่เห็นจำเป็นได้จอดได้ยังไงในเมื่อผมปวดขี้อ่ะ
ฮะ อ่ะก็ไปขี้
อ้าวแล้วท่านมายุ่งอะไรกับผม
ไปขี้เลย อ่ะน้าก็ไปขี้
อ้าว แล้วมายุ่งอะไรกับผมล่ะ
น้าก็ไปขี้
อ้าว
ไปขี้อะไรครับ
เออแล้วมายุ่งอะไรกับผมเนี่ย
อ่ะไม่ผมสั่ง
เนี่ยตำรวจคนนี้มายุ่งกับผมแล้วนะ
น้าส่งผู้โดยสารเสร็จแล้วน้าก็ไปได้เลย
อ้าว เออ
ไปได้เลยครับ
ทำไมบังคับให้ผมไปแล้วในเมื่อผมปวดขี้อ่ะ
อ่ะก็น้าก็ไปขี้
เออ
น้าก็ไปขี้เลยครับอ่ะไปไปขี้ผมไปส่ง
แล้วทำไมต้องบังคับให้ผมไปเลยไปเลยเพื่อ
อ่ะ อ้าวก็น้าส่งผู้โดยสารเสร็จแล้วน้าก็ไปได้เลย
ไปได้เลยได้ยังไงผมปวดขี้
อ่ะ อ่ะก็ไปดิผมไม่ส่งมา
ทำไมต้องไปส่งผม
อ้าว
ไปขี้ด้วยผมเลย
อ้าวเข้าไปขี้ ไปขี้ได้เลย
เนี่ยตำรวจคนนี้แหละเขาจะพาจะให้ไปส่งผมไปขี้
อ่ะครับผมอ่ะ อ่ะ อ่านะครับผมขออธิบายนะครับตอนนี้เขามาส่งผู้โดยสารเสร็จแล้ว
แล้วผมปวดขี้อ่ะ
อ่า แล้วเขาจอดอยู่แล้วเขาปวดขี้แล้วผมก็ให้เขาไปขี้
เออ แล้วมายุ่งอะไรกับผมผมปวดขี้อ่ะ
อ่ะก็ไปปวดขี้ผมไม่ส่งไงครับ
เออ
ผมไม่ส่งไปขี้อ่ะไป
ไปส่งผมทำไมผมอายเหมือนกัน
อ่ะไปอ่ะไปอ่ะไปขี้ไป
เออ
ไปขี้ไปขี้ไป
ผมก็อายเหมือนกันจะไปส่งผมทำไมนะในห้องน้ำอยู่ตรงนี้เอง
อ่ะ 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 อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวโทรโทรโทรหา
อ้าว
เออ
คุณสวัสดิ์
อ้าวก็ก็ไปขี้ผมไม่ส่งอ่ะ
ไปขี้แล้วผมจะไปยุ่งอะไรกับผมผมจะจอดรถ
อ่ะก็มาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยคุยคุยสวัสดิ์
ไม่ได้แล้วพี่ไม่ได้แล้ว
เออดูดิ
เอา
ทำไม
มาเปิด
หลงครับผม
เออผมจะไปขี้อ่ะ
พอดีจอด
ทำไมอ่ะ
พอดีจอดรถ
ผมจะไปขี้อ่ะเออ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นมีอะไรมีอะไร
ไม่ผมปวดของขี้ผมจะไปขี้เขาจะให้ผมไปครับผมไปผมไปเพื่อ
ส่งผู้โดยสารเสร็จแล้วผู้กองส่งผู้โดยสารเสร็จแล้วครับแล้วก็ไม่ยอมไป
เออแล้วจะจอดทำไม อ่ะไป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 ก็เข้าน้ำก็เชิญไป
อ่า
เออ
ไปไป
จอดรถไม่มีอะไร
แล้วผมว่าจะไปขี้อ่ะเออ
ก็ไปขี้ครับผมก็ไปขี้ได้เลย
อ่ะก็ไป
งงว่ะ
อ่ะก็ไปที่พี่จะมา
อ่า
ก็นั้นเลยผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาจะจะบังคับอะไรให้ผมใช่ไหม
อะไรเลย เขาสงสัยว่าพี่จอดทำไมก็เลยมาถาม
เออ
ก็คือพี่ก็ใจเย็นนิดนึงอย่าเพิ่งอะไรก็ยังสงสัยว่าจอดทำไมพี่บอกพี่ขี้เอาก็ก็ก็ไป
จอดทำไมเออผมปวดท้องว่าจะไปขี้
อ่ะก็ไป
ก็รู้คนนั้นจะส่งผมผมไปส่งผมผมทำไมผมจะไปขี้อ่ะใช่ไหมล่ะ
ไม่เอาอย่าไปซีเรียสก็คำน้องมันงงว่าทำไมพี่มาจอดทำไม
เออ
เอาบอกให้ไปขี้เอาก็เชิญ
ก็ผมส่งผู้โดยสารผมจะไปเออ
ก็เชิญไม่ได้ว่าอะไร
เออก็นั่นเลยโอ้ ไอ้นั่นคนนั้นอ่ะจะส่งผมไปขี้แล้วส่งไปทำไม
เออ
ใช่ไหมล่ะผมจะไปขี้อ่ะเออก็ยังงงอ่ะต้องให้ผมโวยวายก่อนใช่ไหมเออยังงงอ่ะ
รับรับไป ไปไปไป ก็ใช่ เข้าใจผิดเข้าใจผิดการป้า
เนี่ย
เข้าน้ำโน่นเลย
ใช่ไหมล่ะ คนหนึ่งจะไปขี้ ยังจะไม่ให้ขี้อีก
แล้วจะ ก็ไปเข้าที่ไป
นั่นแหละผมก็ไม่จะไปเข้าอยู่ ครับ
พี่จะทำให้หนูมีปัญหาทำไมเนี่ย
เปล่าผมไม่มีปัญหาผมก็บอกว่าผมจะเข้าห้องน้ำผมปวดใจ
ไปเข้าห้องน้ำ อ่ะไปไปไป
เออพี่ไปเข้าห้องน้ำ
เออ มันเกี่ยวอะไรกับผม
พี่หนูขอร้อง
เออ
ไปไปพี่
ค่ะหนูขอร้อง
เอาผมไม่เกี่ยว
เอาพี่ตัดรถตัดรถ
เออ คนหนึ่งจะไปขี้จะไม่ให้กันไปขี้เออ แปลกว่ะเฮ้ย ความเดือดร้อนอะไรด้วย เออ งงว่ะสอนอนี้มีอะไรแปลกๆว่ะคนจะไปขี้ไม่ให้กันจะไปมันบังคับกันไปดูดิ
คืออย่างนี้คุณพี่ต้องฟังก่อน คุณพี่ถือโทรศัพท์ถ่ายรูปใช่ไหม
ไม่ก่อนนั้นผมไม่ได้บันทึกเลยนะ
เออ
แล้วก็ให้ผมไปให้ไปเออ
ก็น้องมันก็ยังงงเอ๊ะทำไมต้องมาถ่ายอะไร
ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
แล้วตอนนี้ถ่ายอะไรไว้เนี่ย
อ่ะ อ่ะบันทึกเลยเพราะว่าเขาผมจะไปขี้เขาเขาไม่ให้ไป
อ่ะก็ก็ไป ก็ไปน้องมันงง
เออเขาจะให้ผมไปให้ผมไปไอ้นี่มันเลยทางด่วนแล้วใช่ไหมล่ะ
นี่มันนี่มันเขตทางด่วนแต่เข้าใจแต่แต่สำหรับ
ใช่มัน มันเลยทางด่วนจะให้ผมเข้าขี้ก่อนดิโอ้นั่นเลย
สำหรับผมเนี่ยไม่มีปัญหาเดี๋ยวฟังก่อนคุยให้จบผมได้เคลียร์
คุยตอบเลยยังไงคนจะไปขี้เอ๊ะโน่
เจอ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 
นี่ คนหนึ่งจะไปขี้จะจะบังคับไปกันไม่ให้ไปขี้มาพี่น้อง ว้า คนหนึ่งปวดขี้จะตายอยู่แล้วก็ยังจะบังคับไปกันอยู่นั่นเลย นี่ห้องน้ำนี่พี่น้อง เนี่ย รถก็ไม่ได้ล็อกวะ ไอ้ยาโต ตอนแรกเขาจะไม่ไลฟ์สดแล้ว
อย่าไปซีเรียสดิ
ไม่ซีเรียสได้ยังไงคนปวดจะตาย
แล้วมัน
ใช่ไหมล่ะ
แล้วมันปวดขี้แล้วปวดท้องอะไรกันแน่
ก็นี่ไงคนหนึ่งจะแตกอยู่แล้ว เออ คิดว่าคนแก่มันอั้นอยู่เหรอ
เอาไปไปไป
เออ ไม่ยังจะถ่วงเวลาอยู่นั่นแหละ มันจะแตกจนได้อยู่หรือไม่ ไอเราจะไป เห็นไหม
ระวังรถระวังรถ
ผมระวังอยู่แล้วอ่ะผู้กอง
ไม่เอามามาเร็วเร็ว
คนหนึ่งมันปวดอยู่แล้วอ่ะเออ
เร็ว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  ไม่ก็เห็นว่ามันถ่ายรูปถ่ายอะไรมันน้องก็ยังงงผมก็เอ๊ะมีอะไรกันเถียงอะไรกัน
เออ
ก็มันเป็นเรื่องปัญหาแต่คือประเด็นมันคือเข้าใจผิดกันผมวิ่งถือกล้องอย่างเงี้ยบอกอ้าวน้องน้องก็ส่งถ่ายอะไร
ตอนแรกนะอาผู้กองผมไม่ได้ถือกล้องอย่างนี้หรอกเขาบอกว่าผมไปผมไปแล้วผมบอกว่าผมจะเข้าห้องน้ำเออเข้าห้องน้ำเดี๋ยวผมส่งไปทำไมต้องส่งผมไปอ่ะ
เออ เออเออ เออ หมายถึงว่า
ผมจะเข้าห้องน้ำ
พี่ตอนนั้นพี่ถือกล้องอยู่ใช่ไหม
ไม่ผมไม่ได้ถือเลยตอนแรกน่ะ
อ๋อ โอเคเข้าใจผิดกันแล้วล่ะนะ
เออ แล้วผมเป็นอะไร
<laughs> ก็เห็นมันก็จะไปรู้ได้ไงว่าปวดขี้ก็ไม่รู้น้องโวยวายอยู่
เออ ก็ผมบอกอยู่ว่าผมปวดขี้อยู่
โอเค สรุปสรุปเข้าใจผิดเข้าใจผิดกันเฮีย
เออ มาไอ้คนจะขี้ยังมาห้ามกันอีกเว้ย
เข้าใจผิดเข้าใจผิดโทษทีโทษที
เย้ ว้า
โทษที
มา
เรื่องไม่เป็นเรื่องอะไรได้เฮีย
เออ เรื่องไม่เป็นเรื่องเลยน่ะโอ้จะเอาให้ผมเป็นเรื่องอะถ้าเกิดว่าผมเป็นเรื่องขึ้นมาเนี่ยใครจะรับผิดชอบขี้ใส่รถอะใครจะรับผิดชอบใช่ไหมล่ะ
เข้าใจเฉยไม่บอกกันเราขอโทษทีเข้าใจผิดโทษที
อ่า ใครจะรับผิดชอบผมเนี่ย นี่ยังอั้นอยู่ที่ไหนล่ะแก่ถึงขนาดนี้แล้วแกก็ยังว่าฉันอีกเนาะ
เออเอาโอเคโอเคโอเค
ไอ้คนปวดขี้จะจะห้ามกันไม่ให้ไปขี้ไอ้คนปวดขี้ก็จะจะแตกอยู่แล้วอ่ะเออ มา เงินหลายเว้ย ตรงประชาชื่นครับ ไอ้ตรงประชาชื่น คือจะคนจะไปขี้ โอ้ ยา เนี่ย ก็ดูตำรวจนี่สิก็ยังไม่จบอีกคนนี้ยังจะมาทำไมไปทำหน้าที่ของท่านไป
ไม่ผมก็เห็นรถจะตัดรถให้จะรอตัดรถให้
ผมไม่ต้องผมช่วยเหลือตัวเองได้เออไป
เอาไปไปเอา
ไม่ยุ่งอะไรกับผมนี่
รถให้เนี่ย
เออไม่เป็นไรรถชาวบ้านเขานะ เออไปเถอะ ผมไม่มีอะไรหรอกไปเถอะ เออดูอ่ะ จะไม่ยุ่งอะไรกับผมผมมันก็ปวดขี้ของผมน่ะเออ ยังจะไม่ห้ามกันไม่ให้ไปขี้